ฉันเดินทางมาสุดหนทาง เพื่อมาพบแค่ความว่างเปล่า
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะว่าน้องทีเองเนี่ยก็ตอนนี้อาการก็ค่อนข้างป่วยนะคะงานเงินทุกอย่างก็ต้อง cancel ไปหมดเลยเพราะว่าทางคุณหมอเองเนี่ยก็ยังไม่อยากให้น้องต้องทำอะไรแล้วก็ทางทีเองก็คงยังไม่ค่อยสะดวกที่จะตอบอะไรวันนี้นะคะยังไงก็เดี๋ยว ทางคุณหมอแล้วก็ทางตัวเองเนี่ยขอเป็นคนตอบคำถามแทนน้องทั้งหมดเลยละกันเนาะ ครับ ค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นก่อนที่คุณทีจะล้มลงจากเวทีนี่เป็นยังไงบ้างคะ
คือทีเองเนี่ยอย่างที่พี่ๆรู้นะคะก็คือทำงานทุกวันติดกันมานานมากแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยน้องก็จะไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรแล้วก็ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องได้ถ่ายถ่ายหนังนะคะแล้วก็เป็นซีนไนท์ด้วยก็เสร็จเนี่ยเกือบหกโมงเช้าหลายวันติดกันมากเลยก็เลยทำให้น้องเนี่ย นอนน้อยมากแล้วก็ก่อนงั้นก็ไปโคราชมาอีกแล้วก็กลับจากโคราชมาก็รีบตรงมาที่งานเลยก็เลยทำให้น้องแบบ ไม่ค่อยได้นอนแล้วก็น้องเองเป็นคนที่นอนยากอะค่ะถ้าเกิดแบบที่ไม่ค่อยเงียบหรือว่าไม่สงบจริงๆอะไรแบบเนี้ยจะนอนแบบนอนไม่ค่อยหลับเลย
ที่นอนไม่หลับนี่เพราะฤทธิ์ยาหรือเปล่าคะ
ใช่
ฤทธิ์ยาหรือเปล่า
จริงแม่งเลยรั่วเลยมึงน้ำถังน้ำเชี่ยเนี่ย <laughs> รั่วได้ด้วย ตามกูมาพวกมึงอยู่ไหนกันตามกูมาดิตามมา <laughs> กูวางตามมามามึงเป็นหวัดแล้วมึงใส่ผ้าอะไรเยอะนะ นี่มา ไอตัวตัว <laughs> ไอตัวพูดให้ฟังยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ฤทธิ์ยาอะไรเอ่ยไม่มีการใช้ยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แล้วอดหลับอดนอนมาสองวันนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะน้องเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะก็ต้องพิเศษกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
แล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงๆเหรอครับ
เรื่องนี้ยืนยันได้เลยนะคะน้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่งั้นน้องจะเป็นพรีเซนเตอร์กับเจสเซโนได้ยังไงเนาะ
เอ่อแต่ช่วงนี้มีคนเล่าให้ฟังว่าพี่ทีเนี่ยครับอารมณ์แปรปรวนบ่อยนะครับช่วยตอบหน่อยครับว่าจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าแปรปรวนจริงหรือเปล่าเรื่องอารมณ์แปรปรวนเนี่ยไม่มีเลยนะเพราะว่าตัวเองก็ไม่เคยเห็นทีเขาเหวี่ยงหรืออะไรเลยเนาะไม่เชื่อก็เช็คกับแฟนคลับเลยก็ได้เพราะว่าทีเขาก็ไม่เคยเหวี่ยงแฟนคลับเหมือนกันหรือกับพี่ๆเองอ่ะพี่ๆก็ลองนึกดูทีก็ไม่เคยเหวี่ยงใส่พี่ๆเลยเนาะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยังไงวะ ท่าแค่นี้มึงจำไม่ได้เหรอมึงเป็นแดนเซอร์จริงไหมเนี่ย
เป็นพี่
แค่ไม่กี่ท่ามึงจำไม่ได้วะไอ้เหี้ย ฮะ มึงไหวไหม
ไหวไหวช่วงนี้
ไม่ไหวมึงมึงกูว่ามึงไปเถอะวะ กูจ้างคนใหม่ได้ไป
ผมขอโทษ มันมึนๆว่ะพี่ผมขอโทษขอพักแล้วกันแป๊บเดียว
พักเหรอ ของพัก พักเหี้ยอะไรมึงเห็นกูพักป่ะ ไม่ไหวมึงไปเลย ออกไป ต่อเว้ย ต่อ มา
ไม่ได้นอนมาสองสามวันนี้ครับแล้วทนอยู่ได้ยังไงครับ
ใช่นั่นสิคะทนอยู่ได้ยังไง
ก็พอไม่ได้นอนสองสามวันนี้แหละค่ะก็เลยทำให้น้องอารมณ์ลงไปแบบนี้แหละ
คุณหมอครับผลตรวจร่างกายคุณทีนี่พบสารเสพติดหรือเปล่าครับ
นั่นสิคะ
ใช่ อธิบายเลยครับ
คุณหมอช่วยบอก
รายการการตรวจร่างกายล่าสุดนะครับหมอยืนยันเลยนะครับว่า ไม่พบสารเสพติดในร่างกายของคุณทีเลยนะครับ
แล้วอย่างนี้จะกลับมาทำงานได้อีกเมื่อไหร่คะ
ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคุณทีเองนะครับหมอตอบไม่ได้นะครับ หมอดูจากรายงานเท่านั้นนะครับ
สักอาทิตย์หนึ่งหรือมากกว่านั้นครับ
ตอบไม่ได้จริงๆนะครับขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคุณทีเองครับ
แล้วมีอาการกระทบกระเทือนทางด้านสมองไหมคะ
หมอทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วนะครับเช็คละเอียด ไม่ได้กระทบกระเทือนถึงภายในแต่เป็นแผลแค่ภายนอกเท่านั้นนะครับแต่ต้องรอดูอาการสักระยะหนึ่งนะครับเท่าที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ไม่มีอาการอะไรที่ผิดปกติเลยนะครับ
เออพี่ตัวครับแล้วที่ว่าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของพี่ทีครับยังจะมีอยู่หรือเปล่าครับ
คอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยมีแน่นอนนะคะเพราะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยแฟนคลับคงเอาตายแน่เลยเนาะ ยังไงก็ฝากกระจายข่าวยืนยันข่าวเรื่องคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลยนะคะตัวกับคุณหมอเองเนี่ยก็คงต้องขอตัวพาน้องทีเนี่ยไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวจะไม่หายเอาเนาะขอบคุณมากนะคะ
อื
ก็เอาเป็นว่าเคลียร์สรุปแล้วเลยเนี่ยก็คือพี่ทีไม่ได้เล่นยานะจ๊ะที่ล้มไปเนี่ยวันก่อนหน้าก็คือเพราะว่าโหมงานหนักไงก็อาจจะมีกันบ้างเล็กน้อยแบบนี้นะคะแต่เอาจริงๆนะเราก็เคยทำงานกับพี่ทีพี่ทีเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่เขาเป๊ะมากๆแล้วก็เป็นคนที่มี energy มีพลังสูงมากนะคะแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยขาขึ้นด้วยก็อาจจะเต็มที่หน่อยด้วยความที่มีทั้งงานหนังงานซีรีส์งานเพลงรวมไปถึงกำลังจะมีงานคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองก็เป็นปกติที่จะต้องโหมงานหนักแบบนี้นะคะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่ที
ไม่ชอบปุ่นที่ทำเสียงเสียงหวานขนาดนี้นะคะ
นิดนึง
เอาล่ะงานนี้แฟนคลับของพี่ทีสบายใจหายห่วงได้แล้วนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาออกมาช่วยยืนยันอีกเสียงแล้วนะคะว่าไม่ได้ใช้ยาแน่นอนค่ะก็ขอให้พี่ทีหายวันหายคืนเร็วๆด้วยก็แล้วกันนะคะมาที่อีกข่าวหนึ่งกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากพิธีแล้วพี่ตัวเองเนี่ยก็งานเข้าไม่แพ้กันเลยนะคะมีข่าวแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดขึ้นโพสต์ด่าใครก็ไม่รู้อะค่ะ ด่าประมาณแบบห้านาทีแล้วก็ลบออกแต่ว่างานนี้นะคะมีมือดีค่ะแคปหน้าจอไว้ได้ทันค่ะ
นี่ไงพอมันเป็นประเด็นแบบเนี้ยแป๊บเดียวลบเนี่ยแหละตัวดีแล้วซึ่งที่แคปไว้อะเผ็ดมาก
พี่ตัวด่าใครคะ
ด่าใครเหรอคะ
พอดีมีคนแคปหน้าจอ Facebook มาค่ะว่าพี่ตัวด่าค่ะ
เนี่ยครับ
โพสต์ด่าแรงขนาดนี้มีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
มีอะไรครับ มีการโพสต์อย่างเงี้ยครับ
ไม่พอใจ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เป็นยังไงครับเนี่ย
เป็นยังไงครับเนี่ย
ไม่ยังไงคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าโพสต์ว่าอะไร
ค่ะ
บอกเลยโพสต์แรงมาก
แรงมากจริงๆ
บอกว่าอีวัวลืมตีนเห็นแล้วหงุดหงิดอยากตบจังแต่กลัวตบหน้าไปแล้วนอนจะทิ่มมือแฮชแท็กเป็นควายหรือเป็นแรดแฮชแท็กเอ๊ะวัวสิเจอหน้าไม่ไหวไม่ว่าทั้งทั้งที่เป็นคนหยิบขึ้นมาจากถังขยะแล้วตัดสายสะดือให้แท้ๆทำคุณคนไม่ขึ้นสินะเราไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตกแฮชแท็กเปรี้ยวไปแล้วนะมอแฮชแท็กอีผลไม้เน่า
อุ้ย แรงมากแรงมากคุณผู้ชม
คุณพระ
นี่ใครอะด่าใคร
เอาจริง
เราเผือกกันเลยมะ
ต้องเผือกทำ
จริง
ตอนเนี้ย
เผือกกันเลยมะอยากรู้งานนี้งานเผือกต้องมานะคะ
แต่จริงๆนะถ้าเกิดจะให้เราสองคนไปเผือกอ่ะมันก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืมมือนะคะขาเมาส์ขาเผือกบรรดาเหล่าโซเชียลเนี่ยช่วยกันหน่อยลองส่งมาหน่อยว่าคิดว่าคนที่พี่ตัวพูดถึงเนี่ยเป็นใครส่งมาในแฟนเพจของเราได้เลยค่ะ
โอ้ยแม่ ซวยแล้วไงเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นนาวอ่ะจะทำยังไงอ่ะ
จะให้ทำไงอ่ะ ก็อีกระเทยตัวน่ะอีกระเทยนรกน่ะมันไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นไม่รู้จะขุดหาเหี้ยอะไรเนี่ย
จะทำยังไงอ่ะ เนี่ยไม่รู้จะขุดมาด่ากันกี่เรื่องกี่เรื่องแล้วเนี่ย แม่แหละชอบไปวีนคนนั้นคนนี้อ่ะ
เนี่ยหาว่าฉันชอบวีนคนนั้นคนนี้ ฉันวีนให้ใครฉันวีนให้แกต่างหากไหมล่ะ น้อยที่อย่างเงี้ยแล้วมาว่ากันชิบหายมันก็ชิบหายพอกันนั่นแหละ บอกอะไร อะไรนี่ยังไม่ถึงคิวเลย
ค่ะแต่ว่าลูกค้าเขาอยากรู้เรื่องข่าวนะคะ
คุณแม่ก็ควรจะสอนมารยาทน้องตั้งแต่ต้นนะคะ อ๋อแต่ว่ามี่ลืมไปค่ะว่าคุณแม่เป็นคนไม่มีมารยาทก็ไม่น่าจะสอนน้องได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่มี่สอนแทนให้นะคะ
ฉันเดินทางมาสุดหนทาง เพื่อมาพบแค่ความว่างเปล่า
ฉันเดินทางมาสุดหนทาง เพื่อมาพบกับความ ว่างเปล่าเพิ่งรู้ว่าในแสงดาวไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนฝัน